สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัตวันนี้เราอยู่กันในรายการใหม่ งงกันไหม รายการใหม่ครับผม คือวันนี้เนี่ยด้วยการที่ว่าผมเนี่ยทิ้งช่องร้างไปนานมาก ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำคลิปนะ คือผมอยากทำคลิปอยู่ พวกคลิปตัดไพ่เล่นกลอะไรเนี่ยก็อยากทำแต่ว่าผมกำลังรอของเล่นใหม่ชิ้นหนึ่งอยู่ ซึ่ง รอผมสั่งไปแล้วตอนนี้มันมาแล้วนะผม แล้วก็ในระหว่างนั้นก็คิดไปคิดมาก็คิดว่าเฮ้ย ของเล่นชิ้นใหม่ที่ผมสั่งมาเนี่ย มันสามารถเอามาทำคอนเทนต์ใหม่ของช่องผมได้ครับผม เพราะว่ามันมีสิ่งที่ผมชอบทำอยู่อย่างหนึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็น่าจะชอบผมก็คือการเล่นเกมนั่นเองนะครับผม เกมเนี่ยมันเป็นสิ่งเอาไว้ผ่อนคลายสมองถูกไหมหลายคนก็อาจจะเล่นแต่เล่นมากไปก็ไม่ดีนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์เล่นเกมผมโดยผมตั้งชื่อรายการใหม่นี้ว่า Gaming กับลุงพัตครับผม นั่นแหละครับ ชื่อรายการของเรา Gaming กับลุงพัต อี พี หนึ่ง นี่คือ อี พี แรก โดยเกมเนี่ยผมอาจจะเล่นหลายเกมมากครับผมนะในการอัดคลิปรอบนี้แต่ว่า นำมาเปิดประเดิมกันด้วยเกมเกมหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบเล่นเป็นพิเศษนะผมนั่นก็คือเกมที่ ชื่อว่าเออ ผมไม่รู้มันอ่านยังไงนะแต่ฝรั่งเขาอ่านว่า Phigros นะผมนะแต่ผมอ่านว่า Phigros ไม่รู้อะไม่รู้อ่านไม่รู้ใครอ่านถูกนะแต่เขาเรียกว่า Phigros แต่ผมเห็นครั้งแรกผมอ่านเลย Phigros นะเพราะฉะนั้นผมจะขอเรียกว่า Phigros ละกันนะครับผม โดยเจ้าเกม Phigros เนี่ยเป็นเกมแนว rhythm ครับผม rhythm ก็คืออ่ะ ศัพท์นิดนึงก็ได้อ่ะ R H Y T H M นะครับผม rhythm แปลว่าจังหวะ นะผมจังหวะในที่นี้หมายถึงจังหวะดนตรีนะครับผมก็คือเป็นเกมแนวเพลงก็คือเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือจะให้เราเนี่ย กดเพลงครับผมกดโน้ตที่มันจะไหลๆไหลๆมาจากทางไหนก็ไม่รู้ของมันไหลๆไหลๆมาโอ้กดให้มันโดนนะผมเดี๋ยวอันนี้คลิปนี้จะยังไม่สอนเล่นนะผมใครเล่นเป็นอยู่แล้วก็รู้ไปผมแต่ใคร ที่ยังเล่นไม่เป็นนะผมเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้านะผมผมจะทำคลิปวิธีเล่น Phigros แบบละเอียดเลยนะผมเอามาให้คุณผู้ชมดูกันนะจะมาสอนเล่นนะครับผม ก็ วันนี้จะบอกว่าเกม Phigros เนี่ยหรือว่าเกมจังหวะต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้สองมือเล่นกันถูกไหมครับปกติเขาใช้สองมือเล่นอยู่แล้วแหละแต่ผมเนี่ยไปเจอคนเกาหลีคนหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมเออ ขึ้นรูปช่องพี่แกไว้ให้ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะนี่แถวๆนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่แกไว้ให้ดูด้วยผมเห็นว่ามันเจ๋งดีครับผมก็คือพี่แกเล่นเกมเนี่ยแต่ว่า มือเดียวครับผมใช้มือเดียวเล่น ผมก็เลยอยากจะลองดูมั่งครับผมก็เลยไปโหลดมา ปกติคนปกติคือเขาต้องเล่น เออสองมือก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไปฝึกมือเดียวแต่ผมอะไม่อะโหลดปุ๊บมือเดียวเลยได้ครับผมมันได้แล้วผมก็เล่นยาวมาเลยจนตอนนี้ชินละการเล่นมือเดียวเนี่ยนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาโชว์ซะหน่อยนะผมกับเออเกม Phigros นะผมก็เดี๋ยวไปดูคลิปเลยนะครับผมคุณผู้ชมพร้อมไหมยังครับถ้าพร้อมแล้วนับสาม สอง หนึ่ง it's show time มาครับ เริ่มกันเลย เฮ้ย คุณผู้ชม เฮ้ย กูได้ฟรีกลางคลิปเลยเหรอเนี่ย ว้าว all perfect ครับทุกคน เฮ้ย นี่คือ อันนี้คือผมไม่เคยได้มาก่อนเลยนะเว้ยเนี่ย ดูนะ ยศนะครับผม all perfect อันนี้ เอาจริงๆ หลายคนที่มาดูคลิปเกมคลิปนี้ อาจจะยังไม่รู้จักไอ้เครื่องหมายนี้ อันนี้ครับผมนะ เขาเรียกว่าเป็นแรงฟรีนะผมชื่อว่าฟรี พี เอช ไอ ฟรี มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ all perfect ครับผมนี่ ความแม่นยำนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ได้ perfect นะผม หกร้อยเก้า ที่เหลือนี่ ศูนย์ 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 หมดเลยนะ คะแนนล้านหนึ่งเต็มเป๊ะๆนะครับผม ไม่น่าเชื่อเว้ยคือ ได้กลางคลิปเลยว่ะ โอเคครับผม เจอกัน เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปเกมคลิปแรกในวันนี้ผมชอบกันหรือเปล่านะครับผม ก็สำหรับคลิปเกมในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันครับผมก็คือเล่นมือเดียวเนาะ ถามว่าปวดมือไหมก็ ก็ปวดอยู่ครับผมถ้าเป็นเพลงยากๆนี่คือปวดนะแต่ถ้าอันนี้คือไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมเพราะว่าผมเล่นมาบ่อยแล้ว คราวนี้ก่อนจบคลิปหลายคนอาจจะสงสัยครับผมว่า เอ๊ะแล้วของเล่นใหม่ที่ลุงพัดบอกมันคืออะไรหรอ ผมจะไม่บอกเลยผมจะให้ทายกันเอานะว่ามันคืออะไร ของสิ่งนั้นนะผมมีคำใบ้คำใบ้หนึ่งครับผมใครรู้แล้วคอมเมนต์คอมเมนต์นะผมถ้าเกิดว่า ถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ตอบไม่มีรางวัลให้นะถ้าถูกเดี๋ยวผมคอมเมนต์ตอบให้นะผมว่า เออใช่หรือเปล่านะครับผม คราวนี้ คำใบ้ของมันก็คือ ถ้าคุณดูคลิปเก่าๆผม แล้วมาดูคลิปนี้ มีอะไรที่แปลกนะผมมีอะไรที่แปลกไป แค่นั้นแหละ หาว่ามีอะไรที่แปลกไปในคลิปผมนะผม หาดีๆเดี๋ยวก็เจอเองนะผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ see you next game สวัสดีครับ บาย
And on and on we'll go.